คนที่กินเก่งขนาดนี้เป็นของคุณนะ
อร่อยแบบไม่ลืมหูลืมตา อีกนิดจะลืมทางกลับบ้านแล้วค่ะ เด็ดจริงไม่ออมโลกของดีหน้าจวนผู้ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือคุ้มคุณย่ารสชาติฉะฉาน น้ำซุปกลมกล่อม เครื่องแน่นเต็มถ้วย ก๋วยเตี๋ยวเรือที่ร้านมีทั้งหมูและเนื้อ หมูตุ๋นเนื้อตุ๋นลูกชิ้น เครื่องใน ต่อคิวกันมาเลย ราคาเริ่มต้นแค่ ยี่สิบ บาท แถมเมนูข้าวก็มี ที่ร้านเขาใส่ใจทุกขั้นตอน พริกก็คั่วเอง ลูกชิ้นปิ้งเนี่ย ลูกชิ้นก็ทำเอง มาพร้อมกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดที่เด็ดครบรสของจริง ผักสดตักเองเติมไม่อั้น ทั้งสดทั้งลวก แต่ต้องกินให้หมดนะ ข้าวคลุกกะปิกะเพราถาดต้องมาลองให้ได้ จบของคาวก็ต้องต่อของหวาน ลอดช่องรวมมิตรสิงคโปร์เฉาก๊วยนมสดคาราเมล น้ำลำไย ขนมถ้วยอัญชันของดีประจำร้าน รถมาลองมาแล้วติดใจมาก ก๋วยเตี๋ยวเรือคุ้มคุณย่าเปิดบริการตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งถึง สามโมงครึ่งเปิดหยุดทุกวันจันทร์เน้อ กดเซฟแล้วจิ้มหมูตามไปกันด่วน